แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตโครงการเราชนะ และม33เรารักกัน หลังจากคลังตอบแล้วนะคะว่าใครลบแอปเป๋าตัง แล้วยังจะได้รับเงินเยียวยา 2,000 บาทอีกหรือไม่อย่างไรนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสนุก .com นะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ เราชนะและม33เรารักกันนะคะ คลังเฉลยคนที่ลบแอปเป๋าตังยังจะได้รับสิทธิ์ 2,000 บาทอีกหรือไม่นะคะล่าสุดนางสาวกุลยาตันติเตมิตร ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค โฆษกกระทรวงการคลัง กล่าวถึงการโอนเงินเพิ่ม 2,000 บาท แบ่งจ่ายงวดละ 1,000 บาทในระยะเวลา 2 สัปดาห์ ให้กับผู้ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะและม33เรารักกันนะคะ โดยจะเริ่มทยอยจ่ายล็อตแรกในวันที่ 20 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป และสามารถนำวงเงินดังกล่าวใช้จ่ายได้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการจนถึง 30 มิถุนายนนี้ ส่วนกรณีผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะ และม33เรารักกันได้ถอนการติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังออกจากสมาร์ทโฟนไปแล้วนั้น โฆษกกระทรวงการคลังระบุว่าสามารถดาวน์โหลดและติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังใหม่ได้อีกครั้ง เพื่อขอรับวงเงินสนับสนุนเพิ่มเติมอีก 2,000 บาทในครั้งนี้ ได้จนถึงระยะเวลาสิ้นสุดของโครงการเราชนะ หายสงสัยและข้องใจกันแล้วใช่ไหมล่ะคะว่า เราชนะและม33หลังจากที่เราลบแอปเป๋าตังออกไปแล้วจะยังได้รับเงิน 2,000 บาทอีกหรือไม่คำตอบมีในคลิปนี้แล้วนะคะ